มันหิว เซฮายให้ใบบัว
โอเคครับได้เลยโอเค
ขอบคุณค่ะ
ใช้คุณใบบัวคุณจะอิ่มแล้วหรือไงทำไมคุณกินเลี่ยนๆล่ะลูก
เอออุ้ยเซฮายให้ตัวใหญ่เก่งจัง
เอาอีกอันให้ใบบัวใบบัว
อ่ะอ่ะอ่ะอีกอันหนึ่ง
โอเค
อ๋อใบบัวอยากได้อีก ใบบัวอยากได้อีก โอ้โห ใบบัวก็จะเอาอ่ะ อ่ะอ่ะเซฮายป้อนใบบัว
คุณควบคุมมันอยู่ไม่ต้องกลัวเนี่ย ไอตัวนี้สวยถ่ายโอเคนะครับ
โอ้โห พี่ช้างกอดพี่ฮีโร่เซฮาย
เล่นเลยครับ
พี่ไฮให้พี่ช้างกอดไหม
HarpHi TV HarpHi TV
มันอยากกินน่ะ เซฮายเซฮายต้องให้อาหารมันนะ มันหิว เนี่ยให้ป๊าป๊าพาให้อาหารมัน ช้างน้อยหิวแล้ว
อย่างนี้เห็นไหมพี่ช้างไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
มันหิว อ่ะเซฮายเดี๋ยวให้ป๊าป๊าพาป้อน
กล้วยให้ตัวเล็กก็ได้นะครับกล้วยเอาไว้ให้ตัวเล็ก
เซฮายให้ป๊าป๊าพาป้อนนะ
กล้วยกล้วยให้ตัวเล็ก
เอากล้วยให้ชื่ออะไรนะคะ
บัวครับ มาเลยครับเนี่ยหนูไปให้ทางนี้เลย
อ่ะเซฮายให้ใบบัว
ช้างให้คนเดียวเลยยื่นให้เลยครับเนี่ยไม่กลัวด้วย
เซฮายให้ใบบัว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ใช้คุณใบบัวคุณจะอิ่มแล้วหรือไงทำไมคุณกินเลี่ยนๆล่ะลูก
เออ
เ
เดี๋ยวให้ใบบัวเข้าปากก่อน
ใบบัวต้องปอกก่อนครับเดี๋ยวเขาปอกก่อนใจเย็นๆเอาเอาฟักทองให้แม่เขาครั่บเอาไอ้ไว้ให้ลูกเขา
อ๋อเขาปอกกล้วยอยู ใบบัวเขาต้องปอกกล้วย เก่งจังเลย อุ้ยไฮ
แต่รู้สึกว่า
ไฮดูเขาปอกกล้วยกินเอง
เขาปอกแล้ว
อ๋อเขาอิ่ม
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็พอได้ก็ตัวเล็กด้วยเนาะมันกิน
อ๋อเขากินน้อย
ครับเพราะว่าเขาก็กินไม่ค่อยเยอะก็กินนมแม่ด้วยไงพี่ไม่ได้กินง่ายเดี๋ยว
เซฮายป้อนตัวใหญ่ไหม
ยังไม่เลิกนมเลยอ่ะเก็บเร็ว ได้ครับได้
อ๋อไปฝั่งนู้นบ้างปะ
อ่ะ
อุ้ยเซฮายให้ตัวใหญ่เก่งจัง
เอาอีกอันให้ใบบัวใบบัว
อ่ะอ่ะอ่ะอีกอันหนึ่ง
โอเค
อ๋อใบบัวอยากได้อีก ใบบัวอยากได้อีก โอ้โห
เดือนเหยียบเลยนะวันนี้เนาะ
<laughs>
ให้แม่ช้างได้ครับให้แม่ช้างได้เลย
โอ้ยเอาอีกเหรอ อ๋อเขาอยากเอาอีก เอาไหมอุ้ยตัวระวังลูก
แย่งไปแย่งลูก
อ๋อเขาหิว อุ้ยเซฮายเก่งจังเลย
มันเห็นนมลูกมันเลย
อ๋อ
ต้องต้องต้องการหลาย
อ๋อเหรอมันต้องการพลังงานเยอะ
น้ำลายพลังงาน
โอ้ดูเซฮายให้ใหญ่เลย
อ่ะให้ให้ใบบัว ใบบัวอะไรครับ ถอยมานี่อ่ะ
ใบบัวก็จะเอาอะ
อ่ะคุณแม่อันนี้อะไรครับ
อ่ะอะเซฮายป้อนใบบัว
ใบเตยโอเคคุณใบเตยอิ่มหรือยัง
อ่ะคุณใบเตย
คุณใบเตยไม่มีอิ่มเลยอ่ะคุณใบเตยคุณใบเตยเล็กนิดเดียวเองเนี่ยหมดแล้ว
อืม
โอเคแม่ไปแม่ไปไปใบบัว
อ่ะไปแล้วนะ เฮ้ยมันอิ่มแล้วเหรอ
ฮะ
ป๊าป๊ามาเร็ว
กล้าให้ไหมกล้าไหม
ให้เลยครับตัวนี้
กล้าไหม
ให้เลยลูกเขาใส่ลูกอ่ะให้เอาใส่ในงวงเขาเลยลูกอ่ะใส่เลยเยี่ยมโอ้
ใจดีเลยครับ
โอ้ย
ฮีโร่อ่ะ
อ่ะพี่ฮีโร่บ้าง พี่ฮีโร่บ้าง
ได้ถ่ายสวยๆได้พี่ตัวนี้มันถ่ายรูปอย่างสวยเลยครับเนี่ย
ไปลูกขึ้นรถถ้าไม่ได้ก็ขึ้นรถรอก็ได้ไป
มันก็กลัวบอกไม่ต้องกลัว
เอาเซฮายป้อนฟักทองเหรอ
อันนี้ชื่อแม่อะไรเนี่ยครับ
แม่หมูครับผม
ตัวดูลูกเลย
ตัวนี้ใจดีมากครับ
แม่หมู
โอ้แม่หมู เซฮายป้อนฟักทองเซฮายระวังตัว
คนเล็กมาให้มันให้มันกอดหนูไหมหนูไม่กลัวมานี่ลุงย้ายมันกอดมา
ว้าย
ไม่เป็นไรเนี่ย คนคนคนเสื้อแดงมาก่อนนะคนนี้ไม่ค่อยกลัวอันนี้มา
ลุงดูให้อยู่ กลัวไหมกลัวไหมให้ให้อ่ะไอ้กอดอ่ะอ่ะอ่ะให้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 พี่เขากอด
เอากล้องใหญ่ถ่ายครับสวยไม่ต้องกลัวเนี่ยลุงอยู่เนี่ย ลุงควบคุมมันอยู่ไม่ต้องกลัวเนี่ย
แม่เขากอดให้แม่หมูกอด
ไอตัวนี้สวยถ่ายโอเคไหมครับ
โอ้โห พี่ช้างกอดพี่ฮีโร่เซฮาย
เอาไหม
หายไหม
ตัวเล็กเอาไหมครับ
พี่ไฮให้พี่ช้างกอดไหม อ๋อไม่กล้าเลย
กลัวเลยหาย
เฮ้ยไม่หายมันไม่ได้หายอะไรเลยมันกอดเฉยๆเขาวิ่งฝั่งเราก็ได้นะ
เออ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณด้วย
อุ้ย
อ่ะ
โอ้
อุ้ย ตัวนี้
<laughs>
คนจะนั่งไลฟ์ใส่กันเว้ย
ก็เชื่อง
โอ
ตัว้นี้ ถึงแก่แต่เก่งครับแม่หมูนี่
บ๊ายบายบ๊ายบายแก
เว้นมาเว้นมาเว้นมาหมูพี่วันมาเร็ววันมามาวันมานี่วันเมื่อยตัวสูงบาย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 เร็วบาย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 
โอ้ bye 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 bye
สวย รอเดี๋ยวพ่อชินุ
<laughs> โอ้ โอ้
ไปเลยครับ
โอ้ไปแล้วจ้าเซฮายชอบตัวไหน
อ๋อลองจับยังดูดูมัน
เซฮายชอบตัวไหน มันใจดี
เลยครับ
เซฮายชอบตัวไหนที่สุด
ชอบตัวทุกอัน
เซฮายชอบทุก
ชอบสองอันนี้แล้วก็ชอบสอง
อ๋อเซฮายชอบหมดเลยทุกคนเซฮายไม่กลัว ฮะ ใบบัวไงลูก
ไม่ใช่บอกว่าว้าว
ทุกคนตัวนี้เขาชื่อใบบัว อ่ะบ๊ายบายใบบัวก่อนเราจะไปบ้านแล้วนะ ไปเซฮายขึ้นรถค่ะ เซฮายชอบไหม ชอบ ไป